ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ตีเตียงนะผมจริงมันมีแต่ในครับใน Roblox ก็มีนะผม เดี๋ยวทิ้งลิ้งแมพไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นะ แล้วเล่นก็ เล่นไปนะผมวาง เอาอะไรทีมดี ทีมนะผม เทีมกันเลยเนี่ยเรามากดข้างบนนะผม แล้วก็ปากกลัวไปก่อนโอ้ตก เนี่ยมันจะมีปุ่มวิ่งเรากดปุ๊บเห็นไหมเนี่ยมันจะปุ่มวิ่งเป็นสีเขียวอะไรไงเห็นไหมตรงที่จะเริ่มเกมเป็นสีเขียวเพราะว่ามันเริ่มมาแล้วผม ไปมาแล้ว กินลูกอมก็เสียงไม่ค่อยดีนะผมกินลูกอมไปด้วยอัดคลิปไปด้วย เนี่ย เตรียมเริ่มนะผมเนี่ย นะ ทีมผมเนี่ยจะมีแต่ละสีดูโซนสีอะไรอ่ะดูเพื่อน เรามองไม่เห็นเพื่อนเรานะผม สีเอาสีเหลืองนะผมปะ เก็บนี้นะผม เก็บของแล้วก็เดี๋ยวเก็บให้ครบ8อันเพื่อไปแลกของนะผม ตัวแรกเอากดรันเลยดีกว่าอ่ะอันนี้คือตัวแรกนะผม เนี่ยคนแรกบล็อกก่อน16บล็อกตัวแรกเลยป้องกันเตียง ป้องกันเตียงนะผม เสียงอาจจะดังนะผม ป้องกันเลยทุกคน เพื่อนไม่ช่วยเลยครับผมเดี๋ยว เพื่อนไม่ช่วยเลยทุกคน โอ้เพื่อนไม่ช่วยทุกคน ต้องอยู่คนเดียว มันจะดีไหมเนี่ยโอ้โหอยู่คนเดียวทุกคน เท่าไหร่3บล็อก ไปเลยผม8เดี๋ยวป้องกันก่อน ป้องกันก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวพูด <laughs> ดอกยังไม่สู้นะผมน้ำเลย แป๊บนึงนะผม รสชาติอะไรอ่ะ โอ้ยรสชาติโคตรห่วยเลยทุกคนกินน้ำครับผม น้ำอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมป้องกันฐานแล้วกัน วันนี้เอ้ยเพชรตรงข้าม บุกดีครับ ผมอยากได้เพชรมาก เพชรจะเอาไปอัปเกรดฐานนะผมอัปเกรดฐานได้ ถ้าตกของหายหมดนะผม เอ๊บโอ้ชิบไปเลยทุกคนบล็อกหมด <coughs> ทุกคนมันสร้างอะไรกันเนี่ยเอ้ยเอาทุกคนมันโอ้มันช่วยนึกว่ามันขุดบล็อกเก็บหน้า32เลยผม ตึ๊ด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 อ่ะ32บล็อกนะผมโอ้ ขุดผิดขุดกลับมาแล้วเราจะได้บล็อกกลับมา ขุดก่อนอ่ะ32แล้วผม ไปเอาเพชรกัน เอาไปอัปเกรดฐานนะครับห้ามตกเลยเสียบล็อกฟรี
แต่นะ มันอยู่ของเก่าแต่มันทั่วไปไส
เสียบล็อกฟรีนะผม
มันอยู่ของเก่าแต่ว่าของเก่าเบิดเก่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับผมต่อไป ผมกลัวตกนะผมก็เลยต่อแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ย เน็ตน่าจะบั๊กนะทุกคน
นั่นน่ะมันเว้ากวน
เยอะเติบมาตอนนี้ ทุกคน ไปเลยเพชร ทำเพชรเอ้ย อีกเพชรเดียว ผมจะไปอัปเกรดฐานนะผมไม่อัปเกรดอย่างอื่นนะ อัปเกรดฐานนะผม เดียว6เพชร6เพชรเนี่ยสามารถทิ้งกดลูกศรขึ้นนะผมนี่ ลูกศรทิ้ง ตัดทิ้งนะ7เพชรเอ้ยไม่ใช่ดิ6น่าจะอัปเกรดได้แล้วผม ห้ามตกเป็นขาดนะครับเพชรหายแน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซิกแซกซิกแซก ทุกคนรีบอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดตัวอัปเกรดก็เป็นตัวนี้นะผมคนละตัวนะครับ ตัวอัปเกรดก็จะเป็นตัวนี้ ไป อ้าวใช้4เหรออัปเกรดฐาน
เดี๋ยวเย็บ
ใช้4ที่อัปเกรดไปแล้วนะผม อีก2เพชรก็เพื่อนเอาไหม
ไม่ว่าเห็นนั่นเย็บ
เอาทิ้งไว้นี่นะ ใครเอาก็ห้ามตายนะหายากครับผมเสียงก็อาจจะดังหน่อยนะคนเยอะนะผม หรือว่าผมบุกเลยดีกว่า อ่ะซื้อบล็อกด้วยนะผมเดี๋ยวตายไปเกาะไม่ต้อง ง่ายเกาะใช้60นะผม เพื่อนไม่ทำอะไรอ่ะเก็บมรกตเหรอมรกตเอาไปซื้อดาบได้ เอ้ย ผมลืมมองว่าทางผ่าน ทีนั้นผมกระโดดมาไม่รู้ตกใจไหม กูดาบเท่าไหร่เนี่ย7 6โอเคได้อยู่ครับผม ถือว่ายังยึดพื้นที่อยู่ตีน้นมันไม่บุกอ่ะทุกคนผมก็ไม่กล้าบุกนะกลัวตกตายนะผมนี่มรกตมาแล้ว เก็บครบ4มรกตนะผมเดี๋ยวจะได้มา นี่มรกต มีกี่อันเนี่ย เกียร์1อันเหมือนกัน เอ้ยน่าจะได้ครบเลยนะผม สามารถเอ้ยโอ้เพื่อนเรา โอ้โหจะอะไร เพื่อนกันหรือวันกันอะไรครับผมนี่ เพื่อนเป็นไรอ่ะนี่ผมสีก่อนแล้วยังถ่ายคลิปอยู่ครับ ไปผมเดี๋ยวไปซื้อดาบเลย อันอื่นซื้อไม่ได้ผมซื้อมรกตซื้อได้แต่ดาบกับเกาะนะผม แต่เกาะก็100ผม แต่ต้องใช้ไอ้เหล็กก่อนนะผม ไปซื้อดาบกันเลยห้ามตกตายนะผม นี่ดาบนี้ผม อันนี้20นะผมไม่ซื้อไปเลยนี่ทุกคนได้มาแล้วโอ้โคตรเท่ใส่โคตรเท่ไปเฮ้ยพี่นึง นี่ผมเกาะ60อ่ะเก็บจนกว่าจะได้เกาะ นี่อัปเกรดฐานนี่เห็นไหม โอ้เห็นไหมมันจะมีเลข1นะผมนี่เลข1แล้วมันจะไวขึ้น ตอนแรกมันจะเป็นเลข0เห็นไหมเก็บไวขึ้นทุกคน เห็นไหมมันเด้งไวขึ้นนะ เพชรก็สำคัญอยู่นะผม14แล้วทุกคน เอาถ่ายคลิปอยู่อ่ะแป๊บนึง จะครบ70นะผม แล้วก็ผมว่าวิ่งเอ้ย60หรือ70นะ60โอเคไปทุกคนบุกกันเลยผมไปบุกอย่างเดียวใส่เลยใส่เลยผม ก่อนที่จะบุกขอเก็บเพชรก่อน เพื่อจะได้ไปอัปเกรดนะผมจะไปอัปเกรดการโจมตีนะ น่าจะไม่แพงมากเท่าไหร่กี่เพชรอุ้ย5เพชรเลยแปลว่าน่าจะนาน พอได้เสร็จแล้วผม ขอนำมาซื้อธนูหรือเปล่าครับ มา6เพชรอ่ะเดี๋ยวเราไปดู อุ้ย นึกว่าตก <coughs> เดี๋ยววันที่จะบุกเดี๋ยวไปก่อนนะผม ถ่ายคลิปอยู่ไปนึง ไปอัปเกรด6อันโอเคหมดเรียบร้อยทุกคน การโจมตีเรียบร้อยทุกคนไปบุกเลย ใส่เลยดีกว่าทุกคน ไม่ยั้งไม่ยั้งอ่ะต่อไปไม่ยั้ง เฮ้ยเพื่อนถูกโจมตีเมื่อกี้เพื่อนรู้สึกตุกๆใช่ไหมอ้าวเพื่อนศัตรูแตกศัตรูแตกครับผม ฝั่งสีเขียว ฝั่งสีแดงไม่ทำอะไร อยู่ไม่กล้าเดี๋ยวเผื่อมันมีธนูเดี๋ยวผมตกนะผม สีเขียว บ้านมันไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่เอ้ยมันนี่ไม่ต้องเก็บ เฮ้ยมันอยู่ป้องกันทีมกันนะผม ว่าเอ้ยเพื่อนไปไหม เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกรอบเพชรแล้วอ่ะทุกคน120นะผม เสื้อดาบนี้ อ่ะไปเลยดีกว่าอุ้ยสีแดงอุ้ยปราสาทนะผมสีแดงเป็นปราสาททุกคน มีคนคอยป้องกันทีม ไป เฮ้ย เอาTNT ด้วยหรือเปล่าทุกคน ไม่อยากกลับอ่ะทุกคน ทุกคนไม่อยากกลับอ่ะ อ่ะไปเลยขี้เกียจกลับ
มาอยู่ไหน เดี๋ยวพ่อจีน่าก็จะกลับบ้านแล้ว
เอ้าเตียงแตกครับผม เตียงมันแตกแล้วเตียงมันแตกแล้วโอ้ทุกคนเตียงมันแตกครับผมมันตายมันไม่เกิดแล้วทุกคน ทุกคน สวย รอเวลาผม สวยดาวหายก็ไม่เป็นไรเตียงมันแตกขอแค่นี้ผม งานนี้เท่าไหร่อุ้ย36 36ทุกคน ไหนกรอบไม่หายนะกรอบเท่าไหร่120 TNT เอาไปได้ไหม เตียงมันแตกแล้วไม่ต้องเอาดีกว่า เอาไอ้ที่วาร์ปก็ใช้สองอันสีเขียวผม ยังดีกว่าทุกคน เพราะกรอบเพชรดีกว่านะ ยังไม่เก็บดีกว่าทุกคน เมื่อกี้สวย อ่ะผมว่าบุกเลยดีกว่าโอ้ดูของเพื่อนดู ถ้าเล่นไม่ทีม ก็จะช่วยกันช่วย save กันไว้นะผม ว่าไปเลยดีกว่าช่วยไปเลยแต่เสียดายเนี่ยข้างบน เสียดายอ่ะ เสียดายมากก็ทิ้งปะ ตายมันจะได้ไม่หายนะผม อ่ะทิ้งทิ้งทิ้งมั่วๆไปเลย ทิ้งมั่วๆหยุด
เล่นมั่วๆไปเลย
มันมีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้นะผม ทิ้งทิ้งทิ้งรัวๆทิ้งรัวๆ มีคนกระซิบ ไปอ่ะหมดตัวไป บุกต่อเอาโอ้เก็บทำไมเนี่ยดู มือน่าจะไปโดนนะผม แต่โอ้ยกรอบเพชรเอาเรื่อง <coughs> ถ้าตายมันน่าจะเสร็จสมบูรณ์เอ้ย นะ แป๊บนึง อะไรอะไรอะไรสู้อะเอามันตายเหรอ เอาทุกคน มันน่าจะตายนะเดี๋ยวขโมยก่อน เอ้าได้เพชรมา โอ้ไปได้ของเลยโอ้ย154ทุกคน มองจัดมา120ที อ่ะของมาเกาะเหล็กดาบเหล็กมา โหแล้วทุกคน
ลูกอมครับดับ
เพชร2ของครบละไป พร้อมฟันอย่างเดียวผม เฮ้ยมานีดาบมันนีไหม เอาเพื่อนขโมยไป มานีก็
งานครับ
ไม่ใช้ประโยชน์นะผม
ยังไม่แตก
ก็อาจมีประโยชน์บ้างเอ้าทุกคนหาหน้าจอไม่ได้ มีวิธีแก้ไม่รู้แก้ได้เปล่า เฮ้ยทุกคนมันเกาะเหล็กกันหมดเลย หันได้ไหมหันไม่ได้ทุกคน น่าจะต้องเล่นแบบเนี้ย หันหน้าจอไม่ได้แล้วอ่ะ ฝั่งนู้นโอ้ เอาลืมไปทิ้งบล็อกไว้ด้วยอ่ะ เจอไปไหนดี กลับฐานก่อน เดี๋ยวไปซื้อบล็อกเพิ่มนะผมแล้วค่อยบุก โอ้หันหน้าจอไม่ได้แล้วมันเล่นยาก ทุกคนหันหน้าจอไม่ได้มันเล่นยาก เก็บมา จึ๊บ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 เอ้ยร้อยอุ้ย100 กว่าบล็อกไม่มีใครมาเก็บแน่จึ๊บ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  กี่บล็อกไม่รู้200 กว่าบล็อกทุกคน <laughs> ตกใจไม่ได้ ทีเพื่อนก็ไม่ได้ อ่ะถือว่าใช้ไปแล้วกัน
โอ้สลับใช่ไหม
โอ้หันหน้าจอไม่ได้
โยอยากกินสาหร่ายไม่ใช่หรอ
ทุกคน หันหน้าจอไม่ได้ ไปกันเลยทุกคน ซื้อบล็อกไว้ ซื้อบล็อกไว้วางไว้ ตึ๊บ ตึ๊บ มองไม่ได้ทุกคน มองไม่ได้อ่ะ ฝั่งโน้นเอ้ยไม่มีคนเตียงมันแตกหรือเปล่าทุกคน เอ๊ะ มันหลุดแล้วเหรอ ฮึบ ไม่มีคน ว้าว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 โอ้ทุกคน200บล็อกทุกคนหายไปในพริบตา โอ้ my god หาหน้าเราไม่ได้ทุกคน ดาบไม่อยู่แล้ว บายบายดาบไป ซื้อดาบใหม่ดีกว่า โอ้ ไม่มีใครอัปเกรดเลยเหรอมันยังเด้งหนึ่งอยู่เลยทุกคน ขอแค่ให้มันบุกได้เออขอแค่ให้ตีเตียงได้ขอแค่เนี้ย เหลือ2ทีมแล้ว เฮ้ย เพชรอยู่ทุกคน หาหน้าจอไม่ได้กลัวตกอ่ะทุกคน มา เท่าไหร่5เพชร หันหน้าจอหันหน้าจอเอ๊บเนี่ยมันจะหันให้
ขยะอยู่นู่น
เพื่อนไม่เก็บอ่ะ ทุกคนไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เอาอะไรดี เราจะชนะแล้วอ่ะ เราจะชนะแล้วอ่ะ โลกไม่ต้องการเนาะเอาที่ขุดแล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็ขุดอยู่แล้ว มาอยู่กันแค่2คน
ค่อยกินที่บ้าน ยายบอกให้
โอ้โดนหาหน้าจอไม่ได้
โอ๊ยอมได้ไงแม่พรุ่งนี้แม่ไปทำงานปะ
ตาเดียวบอกเลยคลิปนานมาก มันมาโอ้ทุกคนหันหน้าจอไม่ได้ผมมองไม่เห็น สวยโอ้เปิดธนูต่อหน้าเลย
แล้วพ่อล่ะ ไปเลย
โอเค
ไปเลยพ่อไปเลย
ทุกคนใส่เดียวใส่เดียวเอ้ยทุกคนเป็นไงบุกเดียวดีนะมีชุดเกราะผมมีชุดเกราะไม่มีผมว่าผมแตกแน่ ต้องหาทาง เพราะว่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันน่าจะตกหันหน้าจอไม่ได้แล้วมันแบบ หันไปหามันไม่ได้เอ้ยมีคนอัพเอาอะไรอัพฐานมั้ง โอ้ทุกคน ไปไหม
มึงว่าจังไดไว้บ่โทรไปไว้ล่ะ
ทุกคน เอาไงเป็นไงเป็นกันทุกคน
ปีว่าบ่มีปีบ่ซื้อมาบ่บอกเว้ยสนอก
โอ้ มันเหลือคนเดียวอ่ะทุกคน
อีกมื้อสองมื้อจะได้อีกตลาดจะปิดอ่ะ
มันเหลือคนเดียวอ่ะยากมาก
นี่แน่แล้วพวกนั้น
เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ เอาจริงนะเพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย กรอบเตียงเอ้ยกรอบเพชรเหรอ กรอบเพชร8 diamond เอ้ยดิ8มณี เอาผมขอเหล็ก ไป ไม่ไหววะทุกคน แต่เตียงไม่ได้ทุกคนแบบมันไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ ไม่มีใครช่วยเลยทุกคน อึบ อึบ อึบโอ้ ถ้ามีธนูก็สู้ได้ ฟัน ทีพวกนั้นมันแบบ เฮ้ย ไอแดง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 เดือดเฮ้ยสีแดงเฮ้ยปราสาทโคตรใหญ่ แดงเฮ้ยมีคนเอาปราสาทนะผมสวย โอ้ทุกคนมันหนี หันหน้าจอไม่ได้แล้วมันไม่สามารถหลบโอ้ยใครอะใครฟันงูก่อนทุกคน ใครไม่น่ะโอ้ยไอ้นี่โอ้ยมองไม่เห็นอะ รู้มันอยู่ไหนวะ โอ้2 รุม 1เอาต่อเอาต่อตายก็เอาต่อ <laughs> สู้จนตายด้วยกัน เอาเรื่องอะ ไม่ค่อยอยากตัดคลิปเท่าไหร่ทุกคนมันอาจแบบจะไม่ได้ดูแบบตรงไปเลยอะ มันจะดูแบบเว้นๆอะก็เลยไม่อยากตัดคลิป แต่คลิปก็อาจจะยาวไปหน่อย
นี่ไม่
อ๋อ ปุ่มตัวพีนะผมแต่ตอนนี้ไม่ได้ตัวพีแล้ว มันเบื่อแล้วนะผมเริ่มเบื่อแล้วเล่นแต่ Blox Fruits นะผม Blox Fruits ก็ไม่ได้ถ่ายนะผมเอาลืมไปสีตัวเอง ฟันทำไม โอ้ เอ้ามันไม่รู้เหรอ หาหน้าจอไม่ได้ เอ้าทำไมมันวาร์ปอะ หาหน้าจอไม่ได้ทุกคนหาหน้าจอไม่ได้ฮ่า ไม่ใช่ตัวตายก็ไม่ได้นะ เพราะว่ายังไงเราก็เกิดที่ฐานเราอยู่แล้ว เราเวลาปุ๊บเห็นไหม มันยังไงเราก็เกิดที่ฐานเรานะผม กี่บล็อก88ซื้ออะไรดี70มา มันจะไหว ดาบเหล็ก อันนี้คล้ายๆดาบเหล็กนะแต่ดาบนี้น่าจะโหดกว่าเพราะว่าใช้70อะดาบที่ผมใช้ตอนนั้นมันใช้20โอ้ทุกคน หาหน้าจอไม่ได้เลยตกโอ้ทุกคนโอ้ตก จุดวิ่งว่ะวิ่งไวกว่า ผมขอสีนี้จบก่อนแล้วค่อยไปสีแดงต่อสีแดงเนี่ยประสาทมันใหญ่เกิน ปราสาทมันใหญ่เกินอ่ะ สวย เอ้า มีแค่นี้เหรอ โอ้อุ้ยธนู เลือดรถหายไป10เลย เลือดอุ้ยหายไป10เลย โอ้ทุกคน เฮ้ยมีคนเริ่มตีเตียงเอ้ยสีเราตีเตียงสีแดงแตกแล้วผมเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมสีเหลืองแล้วก็ชื่อเพื่อนแล้วก็ตีสีแดงนะผมเนี่ยชื่อสีแดงเลส ส่งอะไรส่งสัญญาณอะไร ไม่รู้ผมมา จบเกมให้ไวที่สุดนะผม ต้องจบเกมให้ไวที่สุดละ มา มรกตก็เอาไป เลย เอาไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอทำไมเห็นเป็นเพื่อนอ่ะ เห็นชื่อเป็นเพื่อนทุกคน มันเหลือสีเดียวอ่ะทุกคน สีเดียวเสร็จก็จะจบแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวขอไม่ตัดคลิปนะผม ไปเล่นตรงๆเลย ยาวก็ ตัดข้ามคลิป <laughs> ไปเก็บ มานี่สองมานี่โอ้ทุกคนทิ้งเลย ไม่ใช้โอ้อ้าวเนี่ย ฉามณีเดียวฉามณีทำอะไรได้ก็ เดี๋ยว
พี่นัทครับพอแล้วลูก
เอา สรุปไม่จบนะผมก็เอาจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บ